สวัสดีทุกคนเราหายกันไปนานมากแบบนานสุดๆจะกระซิบทำไมวะเนี่ย อยู่กับ พระ ใช่แล้วพระนะครับผมวันนี้ นั่นแหละครับเท่าที่ทุกคนเห็นก็คือผมจะมารีวิวเกมเอ่อมันชื่อเกมว่าอะไรวะแป๊บนึง ชื่อเกมว่าอะไรวะ เอ้ยไม่ใช่ปิดปิดไปปิดไป โอเคเกม Magic sea ของพี่มิฮาโนะมิโคราคนดีคนเก่าคนเดิมจากกาวพีชนะครับนี่พี่มิฮาโนะมิโคราวิ โอเค อย่างแรกนะครับผมที่หลายๆคนจะชอบ สงสัยกันว่ามันคือเกมในวันพีชเหรอ สรุปง่ายๆว่ามันคือเกมแนวเวทมนต์นะครับผมมันไม่ใช่วันพีชนะมันคือเกมแนวเวทมนต์นะ นะครับผม เราจะรวบทุกอย่างเลยนะครับตอนนี้มีเวทอะไรบ้าง คือ เวทอะไรบ้างวะ สายฟ้าน้ำ ดินน้ำลมไฟสายฟ้า โอเคประมาณนี้ มีอะไรอีกไหมไม่ไม่น่ามีโอเค เรือมีลำเดียวนะฮะมีเรือเล็กที่แบบโคตรเร็วจริงเร็วมาก มันก็ไม่ถึงเร็วขนาดนั้นอะแต่มันก็เร็ว มีบอสสองตัวนะครับนั่นก็คือบอสแชงกับคือแชงคูสนะครับ drop ดาบแชงคูสซึ่งผมยังไม่ได้แล้วก็บอสคิงนูบซึ่ง drop เจ้านี่สกายชัตเตอร์นี่นะฮะ แล้วก็จริงๆคิงนูบมัน drop คิงครอกกับไอ้นี่ด้วย กับเนี่ยไออันนี้ด้วยแต่มงกุฎนี่เป็นของแชงนะครับผมไม่เกี่ยวกันนะจ๊ะ โอเคนะครับผมไปดูก่อน นี่คือเกาะที่เอาไว้ซื้อแกปโป เกาะเอาไว้ซื้อแคปแกปโปนะครับผมกับ ไอ้นี่ กับตีคิงนูบนะครับผม ชึบโอเค นี่นะครับ คิงนูบจะเกิดอยู่ตรงนู้นนะเนี่ยเนี่ยที่ผมชี้อยู่นี่ ส่วนเราจะต้อง แนะนำนะครับผมถ้าจะมาตีคิงนูบแนะนำให้ ซื้อแกปโปก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปหาแกปโป แกปโปนะครับผมทางขึ้นมันอยู่ตรงนี้ ตรงไหนวะ เอ๊ะทางขึ้นมันอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่นี่นะฮะ เราก็ขึ้นตรงนี้ ปึ๊บกระโดดมา กระโดดมาชุบอาชบอาชบอาชิบอาแชบอาชบชบชบเชบแชบชับชับอะไรของผมวะ มาแล้วเราก็ขึ้นมาตรงนี้ มันก็ไม่ได้ยากนะครับทุกคนนี่นะตรงนี้คือจุดซื้อแกปโปนะครับผมราคาเออเท่าไหร่วะ เออหมื่นสองห้าร้อยนะฮะ แล้วก็เวท เวทหาได้ตามพื้นนะครับผม จะ drop ทุกๆ สิบห้า ถึง หกสิบ นาที หรือว่า สิบห้า ถึง หนึ่ง ชั่วโมงนั่นแหละนะฮะ ตอนนี้ผมก็มีตังค์อยู่ สองแสน ไม่รู้จะไปทำอะไร เออ นั่นแหละง่ายๆ ถ้าได้ skill มาครบทุก skill เดี๋ยวผมเอามารีวิวนะจ๊ะ เนื่องจากว่าผมยังไม่ได้นะ เออ ก็นั่นแหละครับ หลายๆคนอาจจะเห็นผมอยู่ในเพจเออพวกซื้อขาย Magic sea นะครับผมเนื่องจากว่าหาตังค์นะฮะ <laughs> หาตังค์ฮะ นะครับผม โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เอ้ย ไม่ใช่เดี๋ยวเราต้องมาให้คะแนนกันดิ อะไรของผมวะเนี่ย โอเค ตัด คะแนนเกมนี้ที่ผมให้นะครับผมคือ ผมจะให้คะแนนเกมนี้อยู่ที่ เจ็ดเต็มสิบครับ เนื่องจากว่าแต่ละอย่างมันมันเหมือนเป็นมันคือเกมเพิ่งเปิดอะครับ มันก็เลยยังจะมีบั๊กต่างๆมากมายนะครับ เช่นบั๊กนี้ นี่วิ่งปึ๊บ วิ่งใต้น้ำ ก็ให้เจ็ดไปก่อนละกัน เดี๋ยวมีอัปเดตใหม่ๆมาเดี๋ยวผมจะ แก้คะแนนให้นะครับผม ส่วนอัปเดตหน้าเขาบอกมาแล้วนะครับผม อัปเดตหน้ามี มีอะไรบ้าง อัปเดตหน้ามีหนึ่งที่สุ่มเวทนะครับผม มีเวทใหม่สองอัน เอ่อ มีอะไรวะ แป๊บนึง มีอะไรอีกอะลืม แป๊บนึง อันนั้นเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอเค รู้สึกว่าน่าจะมีไอ้นี่ใหม่ สามารถ give item กันได้ give ไม่ใช่ give item ดิ เป็นการ give ไอ้นี่ พวก พวก orb นะครับ orb orb หมายถึงอะไร คือ orb มันหมายถึงพวกของที่มันเป็นสามารถให้พลังเวท เช่น orb ลม orb คือเขาเรียกกันว่า orb ปะวะ orb orb หรือ โอ บี เอส โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผม See you again จุกรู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 ถ้าเหลืออะไรก็ขออภัยด้วยนะครับคงกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามกันด้วย bye bye see you again เจอกันกับพระ สวัสดีครับ